คลิปนี้จะมาสอนจับคอร์ดพื้นฐานกีต้าร์ คอร์ด D minor มีตั้งแต่จับคอร์ดแบบง่ายๆ ไปจนถึงจับคอร์ดแบบระดับกลางๆ มาดูกันเลยครับ แบบที่ 1 สาย 6 และสาย 5 ไม่เล่น สาย 4 ไม่ต้องกด แท็บระบุเลข 0 สาย 3 กดช่อง 2 สาย 2 กดช่อง 3 สาย 1 กดช่อง 1 แบบที่ 2 สาย 6 ไม่เล่น สาย 5 กดช่อง 5 สาย 4 กดช่อง 7 สาย 3 กดช่อง 7 สาย 2 กดช่อง 6 สาย 1 กดช่อง 5 แบบที่ 3 สาย 6 และสาย 5 ไม่เล่น สาย 4 ไม่ต้องกด แท็บระบุเลข 0 สาย 3 กดช่อง 7 สาย 2 กดช่อง 6 สาย 1 กดช่อง 5 แบบที่ 4 สาย 6 กดช่อง 10 สาย 5 และสาย 4 กดช่อง 12 สาย 3 สาย 2 และสาย 1 กดช่อง 10 แบบที่ 5 สาย 6 และสาย 5 ไม่เล่น สาย 4 ไม่ต้องกด แท็บระบุเลข 0 สาย 3 สาย 2 และสาย 1 กดช่อง 10